สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่บรรก็สิมาทำหน้าที่ขายเห็ดคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะจ้า ว่าเราสิได้ขายบ่ สิขายดีบ่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่บรรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่บรรค่ะ ถึงแม้จะเป็นช่องน้อยๆ แต่แม่บรรก็ภูมิใจค่ะ สิรอสักมื้อหนึ่ง เพื่อมีโอกาสเป็นมีช่องเติบโตคือเพิ่นนะคะ
มาอยู่ เดี๋ยวไปเอาน้ำ
เออ ฝากไว้ได้อยู่ มีจักถุงละ 100 มีจักถุง ห้าถุง ถุงละ 50 บาท กี่ถุง แม่น ห้าถุง โอ้ย ตื่นเบิดยายนี่ก็ได้ 50 บาท 14 ถุง จ้า สำหรับมื้อนี้เห็ดก็มาแล้วเด้อจ้า กำลังเริ่มทยอยมาจ้า มาเบิ่งทางนี้ค่ะ
เหลืองแล้วมันคนกินดี
แม่น เพราะว่ามันหอม
มันดอกด้วย
ได้หลาย หลาย มันเบา
โอ้ย
มันก็ต้องคนมัน
คนเก็บยากเลย
ไปกับห้าง
หลายว่าไอ้โลกเข้าไปหลาย
มาชมบรรยากาศขายเห็ดกัน แม่นละเนาะ ใส่ใบส้มใบเส้นเธอ
โอ้ ได้เห็ดไข่หลายเถอะ
ว้าย งูไหลยังว่าไปเก็บไข่ เก็บไปเห็ดไข่
งูอยู่ไสอีก
งูอยู่โคกของมันแก่นหมดละ จ้า ได้แยกมา งูไหล
เอา เดี๋ยวผมก็ไปอัน เอา คือเอิ้นป้าไปเก็บนำ
บ่ได้ดอก
อ้าว
ป้าได้ไหมเนาะ
ป้า เออ ป้า ป้า พอแล้ว
จ้า มาชมบรรยากาศขายเห็ดกันจ้า มาเบิ่งจ้า เห็ดหลายๆ พี่น้อง นี่หนึ่งกะต่า
เดี๋ยวกะต่าใส่เห็ดถ่านแต่คือเอาหน่อย
เดี๋ยวจ้า มาเบิ่งบรรยากาศขายเห็ดนะจ้า โอ้ย มาถ่ายเนี่ย จ้า สำหรับมื้อนี้แม่บรรก็เหลือเห็ดอยู่สองสามถุงนะจ้า มื้อนี้ก็ขอปิดการขายนะจ้า เหลืออยู่สองถุงเอาไว้แต่แจ่วแลงจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ